And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
พี่มาร์ค พี่มาร์ค พี่มาร์คมาทางนี้หน่อยสิ พี่มาร์คซื้อป๊อปคอร์นให้เรากินหน่อยได้ไหมอ่ะ เราไม่ได้เอาตังค์มา
ฮะ ซื้อป๊อปคอร์น เออเออเออได้ได้ได้เดี๋ยวไปซื้อให้ตากล้องเอาเปล่า โอเคโอเคลำบากอีกแล้วอ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ น่ารักจังเลย <laughs> อ่ะอร่อยมากเลย คือทุกคนคะต้องบอกก่อนว่าที่ทุกคนได้ยินเสียงเราชัดเจนนะคะ เพราะเราใช้ไมค์เนาะโอเคเผื่อใครสงสัยนะ
ปะปะปะเราไปเล่นอย่างอื่นกันต่อดีกว่า เราจะไปเล่นอะไรกันดีม้าหมุนละกันนะ เวียนหัวสนุกดี
เออนะทุกคนเวลาเราเล่นอะไรที่มันหมุนๆนี่ชอบเวียนหัวตลอดเลย <laughs> เออแก่แล้วก็อย่างนี้แหละนะ
ทุกคนตอนนี้เรามาพักกินข้าวกันเอาเดี๋ยวดิ <laughs> ช่วยกันทำมาหากินก่อนอย่าเพิ่งกิน คือตอนนี้เรามาพักกินข้าวกันนะครับผมเนื่องจากว่าหิวมากอันนี้เป็นอาหารของเราแล้วก็อันนี้ของบีนะอร่อยไหมฮะ อร่อยเบ้าหันมาพูดกับกล้องก่อน
อืมอืมอร่อย
อ่ะช่างเถอะเราไม่สนใจแล้วเรามากินอาหารของเราดีกว่านะครับผม อร่อยครับผมใช้ได้ใช้ได้
ก็เราก็น่าจะจบคลิปเพียงเท่านี้ละกันเนาะก็ถ้ามีอะไรเนี่ยเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูกันละกันนะคะ ก็ขอตัวไปเที่ยวต่อก่อนนะคะทุกคนไปมาร์ค
โอเค เราขอตัวไปเดินย่อยกันก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวมีอะไรก็จะมาเล่าให้ฟังกันนะ อ่ะโอเค ทุกคนครับคือว่าเราอะตั้งใจจะมาปิดคลิปกันที่บ้านนะครับผมแต่ว่า ผมน่ะมีอะไรสนุกสนุกจะมาแกล้งบีกัน <laughs> แต่ว่าเราขออนุญาตนะครับผมรอให้ตากล้องเข้าห้องน้ำเสร็จก่อนแล้วกันเพราะตอนนี้หนักกล้องมากเลยนะ เดี๋ยวเรามาคุยกันดีๆนะครับผมตอนนี้ตากล้องมาแล้วนะครับผมก็ คือเราจะมีแผนในการแกล้งบีนะครับผมแต่ว่าจะแกล้งอะไรก็เดี๋ยวไปติดตามดูกันแล้วกันนะ
โอ้ ยคือทุกคนคะเรามีเรื่องอยากจะบอกทุกคนค่ะคือ มาร์คอะขอให้เรามาข้างนอกนะคะคือมานั่งเล่นแถวบ้านนี่แหละก็เลยไม่ได้ใส่แมสออกมาด้วยนะคะนี่ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะก็คือแถวบ้านจริงๆนั่นแหละเพราะว่าบ้านเราก็อยู่ตรงนั้นนะนี่ประมาณนี้เนาะ สังเกตไหมว่าอะไรมันผิดปกตินะคะคือมันเงียบใช่ไหมล่ะทุกคน ก็คือมาร์คหายไปไหนก็ไม่รู้แล้วทิ้งเราให้นั่งตรงนี้นั่งเคว้งคว้างอยู่ตรงนี้แล้วก็ทิ้งเราเอาไว้กับกล้องตัวนี้ด้วยนะ <laughs> คือเราอ่ะไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็รอมาประมาณ 10-20 นาทีครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะก็ มายังไม่มาสักทีอ่ะเราก็เลยมาอัดนะคะระบายความรู้สึกเนี่ยแหละโอ๊ยมันโมโหมากเลยนะคะคือไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วอ่ะ โอ๊ยไม่ไหวไม่ไหวแล้วนี่จะต้องให้รออีกนานแค่ไหนอ่ะโอ๊ย โมโหนะเนี่ยคือนี่โมโหจริงๆนะ
<laughs> ทุกคนตอนเนี้ยเราปล่อยให้บีอะรอนานมากเลยนะ คือเราแอบดูกันดีกว่าว่าบีทำอะไรอยู่เห็นไหมกล้อง กระเถิบไปอีกนิดนึงก็ได้ เดี๋ยวเหยื่อรู้ตัวนะ ถ้ากระเถิบมากกว่านี้ เห็นยัง เห็นแล้วนะครับผม <laughs> อันนี้คือวิธีแก้ของเรานะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะทำการโทรไปบอกบีนะครับผมว่าติดธุระให้เข้าบ้านไปก่อนเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวดึกๆเนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะมีการประดับไฟนะ แล้วเดี๋ยวเราจะเรียกบีมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ฮัลโหล บีคือว่าตอนเนี้ยเราติดธุระนะ เข้าบ้านไปก่อนเลยก็ได้ เดี๋ยวจะยังไงเราอีกทีหนึ่ง โอเค ได้อ่ะฮะ ตกลง อือฮึ โอเค ขอโทษนะ โอเค <laughs> ตลกมากเลยนะครับผม อันนี้คือวิธีการแกล้งที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับผมน้องๆ อย่าไปทำตามนะครับผมนะ ลุกไปแล้วทุกคน บีลุกไปแล้ว บีลุกไปแล้ว เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว เอาละครับผมตอนนี้บีก็น่าจะเข้าบ้านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรารอประมาณ ทุ่มนะครับผม2 ทุ่มแล้วเดี๋ยวเราจะเรียกบีมาเจออีกทีหนึ่งข้างนอกนี้เนาะเราข้ามเวลาไปเลยแล้วกันนะครับผมบายโอ้ my god ทุกคนแย่แล้วบีไม่คุยกับเราเลยอะทำไงดีอะบีหันมาคุยกันหน่อยดี บีหันมาคุยกันหน่อยเราขอโทษ
คุยอะไรอ่ะคุยทำไมแล้วเอาโดรนมาบินทำไมตรงนี้นะคะ
กูก็ขอโทษแล้วไง ก็ไม่ได้ตั้งใจจะแกล้งอ่ะ ก็แค่อยากแหย่เล่นๆเฉยๆ ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องโกรธขนาดนี้เลยนี่
<laughs> หยุดเลยหยุดเลย น่าเบื่อนะเนี่ยบอกให้ เฮ้ยแกล้งอะไรไม่รู้เรื่องเลยนายนี่ อุ๊ยแหม่อุ๊ยแหม่สองคนนี้น่ารักหยุดแซวกันไปเลยนะพวกเธอนี่ ร่วมมือกันดีนะ เดี๋ยวก็ตัดเงินเดือนซะให้เข็ดเลย
โถโถบีผู้น่าสงสารง่า <laughs> คืนดีกันเถอะนะ
โอ้โอ๊ยทำอะไรเนี่ย เขินนะเนี่ย
เอ้าเขาก็จะได้รู้ไงว่ารักอ่ะ
หยุดเลยนะหยุดพูดบ้าบอได้แล้ว
เอาไหมอ่ะไม่ชอบเหรอ
อืม ก็ได้ก็ได้ ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ บอกให้
แหมถึงบีจะหายโกรธตอนนี้ แต่บีก็ยังไม่ยกโทษให้ผมง่ายๆนะทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ผมง้อบี แล้วก็ช่วยพูดให้บีหายโกรธผมด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบายทุกคน สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะครับ